อัลติสเข้าใหม่ครับ19 ปลายปีคันนี้ไมล์แค่ 35,000 ใครรอไมล์น้อยๆไมล์หลัก 30,000 แบบนี้คุณจะรู้เลยว่าไม่ได้มาบ่อยๆ คันนี้ผ่อนแค่ 8,500 ครับ รถสวยเข้าใหม่นะพวงมาลัยไม่ลอกไม่ล่อนนะครับเบาะแน่นๆตึงๆสะอาดสะอาดไมล์ 35,000 อ่ะให้ดูไมล์แท้ไมล์เดิมนะเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่านะครับประวัติศูนย์แท้แน่นอนใครสนใจครับรถสวยสภาพดีๆไมล์น้อยๆรถคุณดูเบาะเขาดิสะอาดสะอ้านแน่นๆตึงๆครับใครรอไมล์น้อยไมล์ 30,000 คันนี้คุณจัดได้เลยรับประกันโพสต์ไปนะครับแป๊บเดียวติดจองขอไวนิดนึงสำหรับคันนี้ใครสนใจอยู่ไมล์ 30,000 ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย68มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ทุกรุ่นรวมกันประมาณ400คันนะครับโดยเฉพาะอัลติสเนี่ยมีประมาณ 40-45 คันครับตอนนี้ทยอยเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะล็อตที่เข้ามาก่อนหน้าเนี่ย ติดจองไปเกือบหมดแล้วนะใครรอที่เป็นโฉม19 Minor Change ใช่ไหมโฉมเก่า <coughs> ไมล์ประมาณ 70,000 80,000 แสนต้นนะครับตอนนี้เหลือว่างคันเดียวนะเหลือไมล์ 130,000ว่างคันเดียวนะครับแล้วก็ไมล์ 170,000อีก2คันนะครับที่เหลือติดจองหมดแล้วทุกคันนะย้ำนะครับเข้ามาแค่สัปดาห์เดียวล็อตนั้นพลาดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมีล็อตใหม่แบบนี้นะครับเข้า มาทั้งหมด4คันติดจองไปแล้ว1คันครับ ผมมี New Altis แบบนี้ครับโฉมปี19นะครับเข้ามา4คันติดจองไปแล้ว1นะไมล์น้อยสุดคือคันนี้ครับไมล์ประมาณ 35,000แล้วก็จะมีไมล์ 45,000มีไมล์ 49,000แล้วก็ประมาณ 50,000 ต้นๆนะครับ 30,000 ถึง 50,000 ราคาเท่ากันครับ 499,000 ผมว่าไมล์ที่มันต่างกันประมาณแค่หมื่นโลนะไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับสภาพกริปครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรถสวยน่าใช้เหมือนกันทั้ง4คันนะติดจองไปแล้ว1นะครับคันไมล์ 45,000 ติดจองไปแล้วนะครับว่างอีก3คันคันนี้ผมมั่นใจนะครับคลิปลงไปแป๊บเดียวติดจองเพราะไมล์มันน้อยที่สุดนะครับรถสวยสภาพกริปครับแลกรับเข้าใหม่แบบนี้นะยังไม่ล้างผมเช็ดรถเองนะครับรถเพิ่งเข้าเมื่อวานตอนเย็นครับรถยังไม่ล้างนะผมเช็ดรถเองแล้วก็ถ่ายให้พี่รับชมก่อนใครแบบนี้ครับ9100ครับ 1.6 รุ่น G ครับปี 19โฉม Minor Change โฉม All New นะครับปลายปีนะ TNGA โฉมแรกครับโฉมนี้จุดเด่นของเขาคือช่วงล่างครับเป็นอัลติสโฉมแรกครับที่ช่วงล่างได้แบบปีกนกคู่นะ double wishbone นะแยกอิสระซ้ายขวาขับนุ่มๆนะตะกี้ขับมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มกว่าโฉม Minor Change เยอะเหมือนกันนะครับและมีแอร์หลังแล้วนะใครอยากได้อัลติสที่มีแอร์หลัง โฉมนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของไฟครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แอร์หลังเปิดปิดได้ด้วยสวิตช์ด้านหน้านะครับใครสนใจโฉมนี้ 499,000 ครับไมล์แค่ 35,000 499 ผ่อน 8,500 ตลอดสัญญาคันนี้ใช้งานต่อยาวๆครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังครับสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 Line @pek152 ครับช่วงนี้ดอกเบี้ยก็ต่ำครับ ผมหาให้ได้อะเริ่มต้น 2% กว่าๆนะ 2.39 2.49 2.59 2.69 แล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับถ้าคันนี้คุณผ่อน 7 ปี 4.49 ฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณ 8,500 นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับรถสวยนะน่าใช้เลยคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์เลขไมล์แค่ 35,000 กิโลครับย้ำนะไมล์แค่ 35,000 กิโลและทุกคันครับมีบริการตรวจรถให้ 215 จุดโดยชิคนะครับตรวจเสร็จนะออกใบ cer ใบประเมินใบการันตีให้นะครับมาเริ่มต้นรีวิวด้านหน้าดีกว่านะครับด้านหน้าโคมไฟครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะสำหรับโฉมนี้ 1.6 ก็ไฟโปรเจคเตอร์ถ้าเป็นโฉมเก่าๆก็จะเป็นพวก 1.8 ใช่ไหมนะครับตัว V ตัว S นะถึงจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็โครเมียมตรงกลางนะโลโก้โตโยต้าครับบอกเลยคันนี้เครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์นะแล้วก็ภายนอกนี่กริบมากนะครับไมล์แค่ 35,000 ทะเบียน 9100 ครับนะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆนะสันเหลี่ยมคมฝาสวยๆเลยสภาพค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะนี่กระจกเดิม กระจกเดิมนะภาษี เป็นปลายปี 68 นะครับปลายปี 68 ยางได้ยางดันลอปครับนะดอกยางยังแบบหนาๆเลยอ่ะคุณดูดินะครับดอกยางเหลือเยอะมากนะเป็นข้อนิ้วเลยนะครึ่งข้อนิ้วได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเช็คปียางให้คันนี้ได้ยางปี 24 โอ้โหยางมันใหม่นี่เองนะครับแล้วก็ล้อแม็กครับสีเดียวสีอลอยนะดิสเบรก4ล้อครับคันนี้ได้ยางดันลอปปี 24 ครับนะสันเหลี่ยมคมด้านข้างครับให้ดูยืนห่างออกมาสัก 2-3 เมตร เพื่อให้คุณเห็นสันเหลี่ยมคมบนล่างแบบสภาพแรกรับนะคันนี้สวยสภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับคลิปรันลงไปแป๊บเดียวติดจองนะครับตรงนี้กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าครับนะใครสนใจครับอัลติสโฉม new นะมีไมล์40,000มีไมล์50,000มีไมล์30,000นะครับใครจองก่อนผมเชื่อว่าคุณก็คงจองไมล์30,000ก่อนใช่ไหมดังนั้นคันนี้นะครับรอพี่ๆอยู่นะครับสนใจโทรหาผมนะ 065-951-3374 Line @pek152 ครับรับประกันเลยว่ารถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะทะเบียน 9กไก่นะครับถอฐานนะครับแล้วก็ 9100 นะทะเบียนก็จำง่ายครับนะด้านหลังครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะแล้วก็โครเมียมลากยาวซ้ายไปขวาเป็น texture ออกด้านๆแบบนี้ นะครับโฉมนี้มันน่าใช้นะช่วงล่างก็ดีนะข้างหลังตรงนี้เปิดได้3ที่ครับกดสวิตช์ตรงนี้นะเป็นตัวล็อกไฟฟ้านะแล้วก็กดค้างที่รีโมทครับแล้วก็กดดึงสลักในตัวรถนะมาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกันครับนะไฟท้ายครับของเดิมนะไทโคอิโตะแบบนี้ซีลซิลิโคนสปอตเมนอันนี้ฝาท้ายของเดิมวิธีเช็คฝาท้ายนะถ้าตรงนี้มันเป็นรูแบบบุบเข้าไปอ่ะนะเป็นแบบโหว่งๆเนาะนะครับอันนั้นน่ะฝาท้ายเปลี่ยนนะอันนี้เดิมแน่นอนสีข้างในด้านๆเดิมๆนะหัวน็อตครับนี่ไม่มีรอยแกะ ขันไขขยับใดๆนะครับสภาพกริบมากนะใครสนใจนะอัลติสสภาพกริบๆสักคันนะคุณมาเล่นคันนี้ได้เลยนะครับรถสวยน่าใช้ซีลเดิมนะซีลเดิมไม่มียิงใหม่ครับสีข้างในด้านๆรูระบายอากาศอยู่ครบๆคันนี้สภาพกริบมากนะกระจกเดิมแท้รอบคันครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับรถสวยสภาพดีนะกระจกหน้ากระจกหลังเดิมเลยนะสปอตเมนอาร์คข้างตะเข็บข้างเดิมๆแบบนี้คันหลังตรงๆสีเดิมๆด้านๆนะครับนะตาปั๊มต่างๆอยู่ครบๆครับอันนี้คือยังไม่ได้สปารถนะมีรอยเลอะๆหน่อย ล้อสำรองเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะโครงสร้างทางด้านหลังครับนี่ไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ไม่มีรอยออกใดๆนะครับรถสวยสภาพดีครับคันนี้นะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆไม่ผิดหวังแน่นอนล้อสำรองได้เป็นแบบล้อแม็กแล้วนะ New Altis ครับโฉมนี้จุดเด่นครับที่โครงสร้างเป็น TNGA นะแล้วความอึดถึกทนของ Altis ครับมันเทนง่ายๆถูกๆเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันกับโฉมเก่านะมันเลยดูแล้วสั่งง่ายนะครับมาดูฝั่งนี้ครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิท นะลงล้อครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสภาพดีนะสันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆไมล์แค่ 35,000 คุณนะครับไมล์แค่ 35,000 รถเข้าใหม่ยังไม่ล้างเนี่ยให้ดูนะมันจะมีคราบขี้ดินอะไรแบบเนี้ยนะอันนี้ผมเช็ดไม่ออกเพราะว่าผมใช้แค่ผ้าชุบน้ำเช็ดนะยังแบบไม่ได้แบบว่าสปารถเต็มที่อ่ะนะครับแค่เช็ดเพื่อเอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมก่อนชั่วคราวนะใครสนใจคันนี้ครับเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จนะแต่ผมมั่นใจนะยังไม่ปรับสภาพเสร็จก็ติดจองนะไมล์แค่ 35,000 คุณนะสนใจคันนี้ครับผ่อน 8,500 499,000 ติดต่อ 065-951-3374 ครับมาเช็คด้านในดีกว่ากุญแจนะครับเปิดแบบ keyless ครับนะเราพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเราเปิดรถได้เลย ภายใน 19 ปลายปีมันจะได้เป็นสีออกเบจนะครีมนะเป็นสีครีมครับตัดกับสีออกเทาเข้มคันนี้นะครับคุณดูพวงมาลัยเขาดิไม่มีลอกไม่มีร่อนอันนี้คือพวงมาลัยแบบหนังเดิมเนาะปกติมันจะลอกง่ายใช่ไหมสำหรับ Altis เนี่ยแต่คันนี้มันไม่ลอกเลยเพราะอะไร มันขับแค่ 35,000 ไงนะครับไมล์น้อยครับแล้วก็น่าจะเจ้าของเดิมอ่ะเขาไม่ได้แบบใส่แหวนอะไรแบบนี้เนาะนะครับอันนี้วิธี save หนังพวงมาลัยนะถ้าเราไม่ได้ใส่แหวนอะไรแบบเนี้ยนะมันก็จะถลอกยากกว่านะครับเบาะแน่นๆตึงๆครับคุณดูไมล์เขาไมล์ 35,000 นะครับแล้วเบาะเบอะพวงมาลัยก็สภาพเหมือนกับไมล์ 35,000 นะครับสภาพดีคันนี้ภายในสะอาดสะอ้านครับมาเดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆรับชม นี่ไมล์แค่ 35,000 นะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ
การปฏิบัติหน้าที่
รถสวยน่าใช้นะ
จากเดิม 400,000 บาทเป็น 500,000 บาทค่ะ
เสียงดังแอร์เย็นนะสำหรับวิทยุนะขออนุญาตปิดก่อนวิทยุเนี่ยสามารถเชื่อมต่อผ่าน บลูทูธได้นะฮะฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้เลยนะแอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้ครับเปิดปิดแอร์หลังตรงนี้นะเกียร์อัตโนมัติครับ Super CVT-i 7 speed นะครับ Super CVT-i เป็น 7 speed change แบบ shift ได้นะบวกลบแบบนี้กุญแจ keyless ครับที่บอกไปกดค้างเปิดท้ายได้ นะเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับเบาะข้างสะอาดมากเลยคุณแน่นตึงนะแอร์แบ็กมีคู่หน้า มีเสา A มีเข่าคนขับนะคันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆครับการันตีว่าไม่ผิดหวังนะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันแล้วไมล์แค่ 35,000 นะจริงๆคันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสภาพกริปแค่บอกว่าโครงสร้างเดิมนะกระจกเดิมรอบคันนะแค่นี้ผมว่ามันก็ซื้อได้แล้วอะนะครับรถสวยสภาพดีแล้วคุณดูเบาะเขาดิ สะอาดครับแน่นๆตึงๆเดี๋ยวปรับสภาพนะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับอะไรไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเก็บงานให้ครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะข้างๆสะอาดเลยคุณมาเดี๋ยวเข้าไปนั่ง มามองเข้าไปข้างหน้านะครับดูสะอาดมากนี่คือเข้าใหม่ยังไม่ได้สปารถนะครับยังไม่ได้แบบล้างใดๆอ่ะนะครับข้างบนครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะสะอาดสะอ้านครับไม่ต้องกลัวใครติดรถมานะครับไมล์ 35,000 ครับซื้อได้ผมการันตีคันนี้ กระจกเดิมโครงสร้างเดิมไมล์น้อยเครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์เฉลี่ยวิ่งต่อเดือนยังไม่ถึง1,000โลเลยอะนะเฉลี่ยวิ่งต่อเดือนประมาณเท่าไหร่600โลปะประมาณนี้นะ500กว่า600โลเองนะครับก็เฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ15โลอะนะเครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์แน่นอนนะกระเป๋าจิงโจ้ตึงๆครับแอร์หลังมีให้แล้วนะอันนี้เขาปิดอยู่เดี๋ยวเปิดนี่มีแอร์หลังนะครับโฉมนี้นะแล้วก็เบาะข้างๆนะเป็นผิวสัมผัส soft touch แล้ว นะครับเบาะเป็น two-tone เนาะครีมตัดกับเทาเข้มแอร์แบ็กมี7ใบ belt มี3จุดครับแอร์แบ็กมีตรงนี้ซ้ายขวา รถสวยสภาพดีครับคันนี้ใช้งานไปเลยยาวๆนะครับอัลติสนะอึดคุ้มทนนะครับไม่ผิดหวังนะ นี่เดี๋ยวให้ดูไฟหน้านะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วมี daylight ครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับใครสนใจ New Altis ครับ 499,000 ไมล์ 35,000 นะไมล์ผมว่าน้อยสุดในตลาดแล้วอะนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้มาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมาเช็คโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกัน นะเดี๋ยวพาเมื่อกี้เราดู body ภายนอกเนาะห้องโดยสารภายในไปแล้ว แล้วก็ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์เราสตาร์ทให้ฟังแล้วเดี๋ยวไปเช็คครับรอบคันเนาะแล้วก็ด้านหน้าห้องเครื่องกันมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันก่อนนะ <coughs> นี่ครับหัวน็อตครับมีแต่รอยฝุ่นเนาะยังไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับประตูซอกข้างต่างๆบนล่างนะพยายามถ่ายให้ดูละเอียดนะเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับสนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยนะเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 ครับนะสปอตเมนอาร์ข้างครับตะเข็บข้างเดิมๆนี่รถสวยน่าใช้ครับหลังโค้งหลังคานะไม่มีรอยบุบใดๆนะครับสภาพดีนะใครอยากได้อัลติสครับไมล์แค่ 30,000 กระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะมาจัดคันนี้ได้เลยนะไปใช้งานต่อยาวๆครับไม่ผิดหวังมาดูนี่รอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบ นี่มีรอยหนีบชุบเบาะสีครับมีตะเข็บข้างแบบนี้เนาะสีไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ครับ นะสีแบบเดิมอะนะสำหรับด้านข้างจริงๆด้านข้างอะมันหายากนะที่มันจะชนมันจะพลิกคว่ำอะเพราะว่าถ้าเราเจอข้างข้างอะมันแบบทำอะเนาะข้างหลังหรือข้างหน้าสักอย่างหนึ่งมันต้องทำนะ มันคงแบบยากมากที่แบบรถจะชนข้างๆครับนะคันนี้ผมก็เช็คให้ละเอียดอยู่แล้วที่เราเช็คข้างหลังไปแล้ว อันนี้เรามาเช็คข้างๆกันต่อนะ นี่สปอตเมนอาร์คครับรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบ นี่ไล่เรียงกันไปแบบนี้นี่ดึงให้ดูนะครับแกะให้ดูละเอียดตามคอนเซปต์นะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองดูจบตัดสินใจได้เลยนะครับคุณจองออนไลน์นะผมมีบริการนะไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านนะไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ทำงานนะครับทุกจังหวัดทั่วไทยนะทุกจังหวัดทั่วไทยครับคุณได้อัลติสครับอึดคุ้มทนไมล์แค่ 35,000นะเหมือนคุณได้รถแบบใช้งานมาไม่ 2-3 ปีอะแต่นะครับจริงๆรถมันประมาณ5ปีกว่านะแต่คุณได้เหมือนรถใช้งานแค่ 2-3 ปีเพราะอะไรไมล์มันน้อยนะไมล์มัน 30,000นะครับนี่นะตรงนี้สะอาดสะอ้านครับเบาะตึงๆนะครับเบาะผมชอบเบาะสีนี้นะภายในมันจะดูสว่างครับมันจะไม่ดูทึบๆนะได้ภายในที่ดูสว่างครับสีออกเทาตัดครีมแบบนี้นะครับนี่ให้ดูแผ่นเพลทรถปลายปีนะครับรถปลายปี19ของแท้ของเดิมนะหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่าง คุณได้รถสวยสภาพดีครับ สภาพกริบกริบสะอาดสะอ้านนะ แล้วไมล์น้อยแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เอาลืมดึงให้ดูนะครับ เดี๋ยวดึงตรงนี้ก่อน นะครับนี่สปอนเมนอาร์ข้าง นะทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวให้ดูละเอียดอยู่แล้วนะครับหลังคาฝั่งนี้ไม่มีรอยบุบใดๆครับ ใครสนใจอัลติสครับ กระจกเดิมนี่กระจกเดิมย้ำอีกที กระจกเดิมนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคุณมาเล่นคันนี้ได้เลย ปี 19 นะ ได้โฉม new ครับ ไมล์35,000ผ่อน 8,500 นะครับ ราคา 499,000 บาท มาเช็คตัวห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับตัวเก่าเลยนะ4สูบครับ Dual VVTi 1,600 cc นะประหยัดน้ำมัน 16.6 โลลิตร รองรับน้ำมัน E85 E20 91 95 ครบถ้วนนะครับ หัวน็อตและกระโหลกข้าง ไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับ สีด้านสีเดิมปั๊ม 1L 1R อยู่ครบนะ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไฟหน้าโคอิโตะครับ ปั๊ม 1R ฝั่งนี้ครบเลยนะน็อตไฟไม่มีรอยแกะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆน็อตซอกข้างในเดิมๆกริบๆนะข้างในเลอะๆนิดนึงนะยังไม่ล้างนะครับ อ่ะนี่สปอนเมนอาร์ข้างรูระบายอากาศนะสติ๊กเกอร์คำเตือน 5 จุดอยู่ครบนะครับให้ดูละเอียดแล้วนะครับ จุดสำคัญสำคัญน่ะผมถ่ายจ่อๆให้พี่ๆรับชมนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆคันนี้การันตีว่าซื้อได้ครับ จากใจนะคนรีวิวอัลติสมาหลักพันคันนะคันนี้ซื้อได้ครับแลกรับคุณได้สภาพเนี่ยนะสบายใจเอาไปใช้ต่อยาวๆได้แน่นอนนะซื้อรถทั้งทีนะครับ เราไม่ได้ใช้อีกแค่เดือน 2 เดือนนะหรือ 2 ปีนะเราใช้ 10 ปี 15 ปีนะครับคุณมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับหัวน็อตนะจุดสำคัญสำคัญเดิมไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับ เครื่องยนต์ 1,600 cc Dual VVTi ครับ รถสวยน่าใช้ไมล์แค่ 35,000 กิโล ไมล์ประมาณนี้ใครติดตามช่องผมอยู่เนี่ยจะรู้ว่าไม่ได้มาบ่อยๆนะ คันนี้รับประกันนะครับ มาไวไปไวนะโพสต์ไปแล้วน่าจะแป๊บเดียวก็ติดจองนะครับ ใครสนใจขอไวนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะครับ 0659513374 Line @pek152 หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ add ไลน์ทักมาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยครับ คันนี้ไมล์35,000ครับ ปี 19 ผลิตไปปีโฉม new นะ499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตอัลติสสวยๆ แบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ